เส้นทางฝัน สายสัมพันธ์ คอมพิวเตอร์
สวัสดีครับ อ่าคือพี่ๆกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับผม
สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะน้องๆ
พี่มาจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์สร้างสรรค์คอมพิวเตอร์ และประชาสัมพันธ์สาขานะคะ
อ๋องั้นผมขอเข้าร่วมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ งั้นเชิญด้านในเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่จะมาแนะนำสาขาที่พี่เรียนเผื่อน้องๆสนใจ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ ชื่อหลักสูตร ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา หลักสูตร 4 ปี
ในสังคมปัจจุบัน คอมพิวเตอร์ได้เข้ามามีบทบาทในสังคมมากขึ้น ทั้งด้านธุรกิจและครัวเรือน จึงทำให้มีงานรองรับ 100% และอาชีพด้านคอมพิวเตอร์ ยังเป็น1 ใน 10 อาชีพที่เป็นที่ต้องการของการตลาดอย่างมาก มีฐานเงินเดือนที่สูง
จบแล้วสามารถทำงานอะไรได้บ้าง เรามาดูกันเลย เจ้าหน้าที่ฝ่ายคอมพิวเตอร์ในหน่วยงานธุรกิจ ครูผู้ช่วย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายสนับสนุนด้านซอฟต์แวร์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารสำนักงาน
รางวัลที่ได้รับ 1. หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ ผ่านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาในระดับดี 2. นักศึกษาสามารถนำผลงานวิชาการไปเผยแพร่ โดยได้เข้าร่วมนำเสนอบทความวิจัยในการประชุมวิชาการระดับชาติ และได้รับรางวัลบทความระดับยอดเยี่ยมดีเด่นและดี 3. นักศึกษาสา มารถสอบแข่งขันตำแหน่งครูผู้ช่วย สพฐ วิชาเอกคอมพิวเตอร์ 4. นักศึกษาสามารถพัฒนาผลงานและเข้าร่วมการประกวดสิ่งประดิษฐ์ ระดับเยาวชนและได้รับรางวัลเหรียญทองแดง และใบประกาศนียบัตร ในโครงการรางวัลนักคิดสิ่งประดิษฐ์รุ่นใหม่ ประจำปี 2561 จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการวิจัยแห่งชาติ ทำไมต้องเรียนสาขาคอมพิวเตอร์ มีกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ. สาขาคอมพิวเตอร์ มีการเรียนการสอนที่ทันสมัย อาจารย์ทุกคนในสาขาล้วนมีประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญในสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง กิจกรรมบายศรีสู่ขวัญ สาขาคอมพิวเตอร์ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคล และต้อนรับนักศึกษาใหม่อย่างเป็นทางการ
ช่องทางการติดต่อสามารถติดต่อ ตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ